อืมอยู่ครับตัวนี้ จังหวะมันน่าจะขึ้นมาจิบน้ำพอดีนะครับ แล้วก็ลากเหยื่อไป ตรงมันพอดีครับ ก็กัดเลย ทีแรกผมตีตีเอ่อ ขึ้นชายตลิ่งนะครับ แต่ตัวนี้มันอยู่ตรงกลางๆน้ำนะครับ จังหวะมันขึ้นมาพอดี กัดครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ปลาช่อนตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ กัดสายแก้คันจิ๋วนะครับผม สายแก้คันจิ๋วกับปลาช่อนนะครับ สภาพหมายก็เป็นคลองโล่งๆนะครับ แล้วก็ช่วงริมๆเนี่ยก็จะเป็นที่ซุกของปลานะครับ จะมีพวกชายหญ้า พวกเอ่อกอสวะแถวๆนี้นะครับ ลองตีไล่ๆดูนะครับ ถ้ามีตัวเนี่ยเดี๋ยวก็ออกมากัดครับ โอเคครับผม สายแก้คันจิ๋วนะครับ สุดยอดมากครับ